สวัสดีครับผม Toze Channel นะครับตอนนี้ผมอยู่ตรงหน้าตึกมหานครนะครับ กำลังจะข้ามถนน นะ ซึ่งตอนนี้เขามีช่องข้ามถนนช่องใหม่ นะครับแล้วก็รับรองว่า ถ้าใครไม่เคยลองข้ามก็ต้องมาข้ามให้ได้ นะครับรถวิ่งเยอะมากๆนะรอให้เขาไปก่อนนะพอเริ่มน้อยๆแล้วเราค่อยข้าม แต่เราลงอะไรไว้ข้างหน้านะว่าเราจะต้องข้ามไปข้างหน้า อันนี้วิ่งเร็วนะปล่อยเขาไปก่อน เร็วมากๆแทบจะเรียกว่าข้ามไม่ได้ <laughs> เร็วจริงๆนะมีรถเข้าขับเข้าไปได้นะครับข้างในมันมีอยู่นะมีช่องเห็นไหมบอกแล้ว ใช่ รถมาเยอะมากๆมันแล้วแต่จังหวะครับบางทีบางจังหวะก็ ไม่ค่อยมีรถข้ามได้เลยสบายๆแต่บางจังหวะรถเยอะมากๆเขาเรียกว่าวิ่งกันมาทีเป็น 20-30 คันรวด <laughs> เห็นไหมตอนไม่มีเลยเห็นไหมโล่งๆคุณผู้ชมครับเนี่ย โอ้โหเห็นไหม แต่บางทีจะโผล่ก็โผล่เหมือนกันนะ <laughs> ไม่ให้ตั้งตัวเหมือนกัน โอเคเรียบร้อยข้ามมาแล้วนะครับ โอเค ได้ตรงนี้ก็อยู่แถวแถวตึกมหานครนั่นแหละเป็น BTS ช่องนนทรีนะครับซึ่งมันจะมีถนนตัดเข้ามาทางด้านนี้แล้วออกไปด้านนู้นแล้วก็มีสะพานด้านนู้น แต่ว่า รู้สึกว่ามันจะข้ามไปอีกฝั่งไม่ได้นะสะพานนั้นอันเนี้ยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้เดินช่องนี้ดีกว่า สบายกว่าเยอะและแต่ต้องระวังรถนะครับเพราะเข้าออกได้ตลอด คือคุณอยู่เลนนี้แล้วคุณก็เลี้ยวมาทางนี้ยังได้เลยเลี้ยวมาทางที่ผมเดินอยู่เนี่ย นะครับยังได้เลย นะครับ ข้างๆนี่ก็มีคลองนะครับ อยู่บริเวณนี้เช่นเดียวกัน นะครับผม ใช่แล้วก็ตรงนี้ก็ นี่ตึกสูงมากๆคุณผู้ชมครับ ใช่สูงมากๆนะ ต้องค่อยๆข้ามเช่นเดียวกันทางที่ดีผมว่ารอรถติดดีกว่า นะข้ามง่ายกว่าเยอะเลย นะครับ โอเค ครับ เรียบร้อยข้ามมาได้แล้วครับซึ่งจะย้อนกลับไปก็ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็มีบันไดเลื่อน นี่แหละครับตามนี้เลยนะครับผมโหแดดแรงมากๆครับอยู่ตรง BTS ช่องนนทรีพอดีนะครับผมถ้าอยากรู้ว่า จะมีอะไรน่าสนใจอย่างนี้ไหมคุณผู้ชมได้ดูอีกไว้พบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อน นะครับกับไทยแลนด์แบ็คเที่ยวสุดขีดสวัสดีครับ